ดูสดที่นี่ถ่ายทอดสดไทย vs ญี่ปุ่น volleyball หญิงชิงแชมป์โลก 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้าย ถ่ายทอดสด volleyball หญิงชิงแชมป์โลก 2025 ทีมชาติไทยพบญี่ปุ่นลิงก์ดู volleyball สดเวลา 20:30 น.ดูได้ช่องทางไหนบ้าง โปรแกรมถ่ายทอดสดการแข่งขัน volleyball หญิงชิงแชมป์โลก 2025 รอบ 16 ทีมสุดท้าย volleyball หญิงทีมชาติไทยพบ volleyball หญิงทีมชาติญี่ปุ่นวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม 2568 เวลา 20:30 น.ที่สนามอินดอร์สเตเดียมหัวหมากกรุงเทพมหานคร ในรอบน็อกเอาท์ตั้งแต่รอบ 16 ทีมสุดท้ายไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศจะแข่งขันกันที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมากทุกคู่ รับชมถ่ายทอดสดผ่านทางไหนบ้าง แฟนๆ สามารถรับชมการถ่ายทอดสดแบบฟรีๆ ได้ทาง PPTV HD 36 วันนี้มี 2 คู่ทีมชาติไทยแข่งคู่ที่ 2 เวลา 17 นาฬิกา เนเธอร์แลนด์ อันดับ 1 กลุ่ม A พบเซอร์เบีย อันดับ 2 กลุ่ม H เวลา 20:30 น.ญี่ปุ่น อันดับ 1 กลุ่ม H พบไทย อันดับ 2 กลุ่ม A